สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chicken Valor นะครับ วันนี้เราอยู่กับสกิน Wedding Day ของ Violet นะครับ พร้อมกับอีก สอง สกิน Limited นะฮะ กลับมาในกิจกรรมช่วยอลิซด้วยนะครับ เล่นฟรีครั้งแรกเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือหน้าตากิจกรรมนะครับ โดยด่านที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราเปิดไปได้เราจะได้คัมภีร์ขั้นสูง ห้า ชิ้นนะครับ ด่านที่สองเป็นท่าเต้นนะครับ ด่านที่สามก็จะเป็นสกิน Limited ของล็อกซี่แล้วก็สลิมนะครับ ซึ่งสลิมเนี่ยผมมีแล้วนะครับ เป็นสกินจิบน้ำชานะ ส่วนด่านสี่ก็จะเป็นสกิน Wedding Day ของ Violet นะครับ โดยเราสามารถสะสมชิ้นส่วนกุญแจ สี่ ชิ้นเพื่อเล่นฟรีในครั้งต่อไปนะครับ ด่านที่หนึ่งมี สาม ช่องให้เรากดนะครับ ดูซิว่าครั้งแรกเนี่ยเล่นฟรีนะครับ เราจะเจออลิสหรือเปล่านะครับ เราจะลองด้านขวาดูแล้วกันครับ ศูนย์คูปอง โอ้โห เจอกับคลิกแน็กเลยนะฮะ เหลืออีกสองช่องครับ เป็นตรงกลางแล้วกันนะครับ เก้าคูปองครับครั้งแรก โอ้โห เกลือจัดจัด ครั้งที่สอง ยี่สิบเก้า คูปองครับ ก็เหลือช่องสุดท้ายแล้วนะฮะ ด่านที่สองมีอยู่ห้าประตูนะครับ ประตูแรก ยี่สิบเก้า คูปองนะครับ อันนี้ต้องใช้ดวงล้วนๆนะเนี่ย อันแรกผมจะเลือกเป็นล่างซ้ายแล้วกันนะครับ โอ้โห อ่าเราได้สุ่มฟรีเลยนะครับ เพราะว่าเราเปิดไปครบสี่ครั้งเลยครับ สุ่มฟรีหนึ่งครั้ง ตรงกลางแล้วกันครับ ไม่เจอครับ อ่าต่อไปหกสิบเก้าคูปองนะครับ เป็นบนขวาแล้วกัน ไม่เจอครับ โอ้โห โคตรเกลือ ครั้งต่อไป เก้าสิบเก้า คูปอง ก็ถ้าไม่เจอก็ตามนั้นนะฮะ เหลือสองช่องครับ บนแล้วก็บนแรกสุดแล้วก็สุดท้ายนะครับ เปิดเป็นแรกสุดแล้วกัน ไม่เจอครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อีก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คูปองครับ เราเหลือคูปอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ด่านที่สองผมเปิดไปนี่ไม่เจอเลยนะครับ เหลืออันสุดท้าย โอเค ต่อไป หกสิบเก้า คูปองครับ เราก็ได้ของรางวัลมาสองอย่างนะครับ เป็นคัมภีร์ขั้นสูง ห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็เป็นท่าเต้นของ Violet นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับกิจกรรมช่วยอลิซด้วยในการไปถึงด่านสี่นะครับ เพื่อรับสกิน Wedding Day ของ Violet นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลามีกิจกรรมใหม่ๆ ผมจะเล่นมาเล่นให้ทุกคนได้ดูแบบนี้กันครับ แล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ